เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพระดอกเตอร์มนัสโนนุชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสุปกิต โพธิ์ปภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นายผดุงศักดิ์ หาญปรีชาสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสาวิตรี หาญปรีชาสวัสดิ์ รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี เป็นประธานพิธีมอบสิ่งของตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับคุณหฤพล สมจิตนา หรือคุณหยองลูกหยี ได้น้อมนำพระบัญชาเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในการดำเนินกิจกรรมโรงทานและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีและเนื่องด้วยในวันมงคลสมัยคล้ายวันประสูติเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เวียนมาบรรจบในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพระดำริให้ดำเนินกิจกรรมโรงทานและมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาทุกข์แก่ผู้ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยของพระองค์ และเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความรักสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อันจะนำมาซึ่งความผาสุกของประชาชนชาวไทย
ในนามของมูลนิธิ Miracle of Life และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ อาตมาภาพขอ กราบเรียนว่า วันนี้เป็นวันมหามงคลอย่างยิ่งสำหรับพุทธศาสนิกชนชาวไทยของเรา ที่จะได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระกุศลแด่ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์ที่ยี่สิบของราชวงศ์จักรีของเรา ซึ่งเป็นประมุขฝ่ายสงฆ์ วันนี้ได้เวียนมาบรรจบอีกวันหนึ่งคือวัน คล้ายวันเกิดของพระองค์ท่าน ครบ เก้าสิบสาม พรรษา สมเด็จพระสังฆราชได้มีพระบัญชาว่า วัดใดที่มีความพร้อม ให้จัดเตรียม สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ท่านผดุงศักดิ์ หาญปรีชาสวัสดิ์ รองผู้ว่าการจังหวัด ลพบุรี แม่บ้านมหาดไทยรวมไปถึง หน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดลพบุรี ได้สนองพระบัญชาของพระองค์ท่าน นำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้กับ พี่น้องชาวชัยบาดาลทุกคนในวันนี้ อยากกราบเรียนว่าวันนี้เป็นวันมงคลอย่างยิ่ง อยากให้ทุกคนได้ทรงทราบว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานั้น ทรงเป็นพุทธมามกะ และมีความห่วงใยประสบนิกรทุกหมู่เหล่าเช่นเดียวกัน วันนี้จึงขออำนวยอวยพรให้ ญาติโยมทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลบูรณพูนผล ทั้งตนเองและครอบครัว คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมผู้ความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ เจริญพร
ดังนั้น Miracle of Life คุณหฤพลสมจิตนา หรือคุณหยองลูกหยี เทศบาลตำบลลำนาราย และหน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดลพบุรี ได้น้อมนำพระบัญชาเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จัดโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้น พร้อมทั้งนำสิ่งของมามอบให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน สองพันสองร้อย ถุงโดยได้จัดพิธีมอบสำหรับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลลำนาราย และประชาชนในพื้นที่ตำบลลำนาราย ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลลำนาราย มีความเข้าใจให้ความร่วมมือร่วมใจกัน ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มีผลทำให้ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลลำนาราย ไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แม้แต่รายเดียวบรรยากาศนะครับได้มีคุณแม่นิดสายบุญ คุณถั่วและเชิญยิ้ม และบุคคลสำคัญต่างๆ ในเขตพื้นที่อำเภอชัยบาดาล มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับ รองแม่บ้านมหาดไทย ตลอดจนนะครับ และนายอำเภอชัยบาดาล และผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้เดินทางไปมอบสิ่งของถุงยังชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสังคมและผู้พิการ ติดบ้านติดเตียง เพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ประกอบไปด้วยบ้านของนางสว่างเสมสกุล อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่ เก้า ตำบลลำนาราย บ้านนายสมหวังเนินสีกล้วย บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่ เก้า ตำบลลำนาราย และบ้านนายนิดสุขโชติบ้านเลขที่ หกร้อยสี่ หมู่ เก้า ตำบลลำนารายครับ ซึ่งได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับมอบในครั้งนี้เป็นอย่างมากทีเดียวครับ
จริงๆแล้วผมทำงานอยู่กับ Miracle of Life แล้วก็ โครงการน้ำพระทัยพระราชทาน ทีนี้ ผมก็แจกไปแจกไปแล้วก็ลงโซเชียลก็มีคนในพื้นที่บ้านเกิดคืออำเภอชัยบาดาล ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคุณหยองไม่มาแจกบ้านเราบ้างโน่นนี่นั่นผมก็คุยเล่นๆกับท่านนะฮะท่านดรมนัส สนิทกับท่านท่านก็บอกว่าเฮ้ยได้ เดี๋ยวจัดให้เลยจัดให้ยิ่งใหญ่เลยผมท่านก็จัดถุงมาให้ เจ็ดแปดร้อยชุดผมมาทำเพิ่มอีกเนื่องจากว่าประชาชน inbox ขอมาเยอะมากผมทำให้มันครบ สองพัน ให้มันครบ สองพัน ก็เลยเนี่ยอย่างภาพที่เห็นเมื่อคืนก็ยังแพ็กกันไม่จบอยู่บนรถก็ยังไม่จบยังไม่
ในขนาดเดินมาในเป็นกิโลเลยรถจอด
ใช่ครับใช่
<laughs> ผมเดินมาเป็นกิโลเลย
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
วันนี้ทั้งหมดนะมันมีจากจุดนี้แล้วก็มีที่ชูศิลป์อีกที่หนึ่งนะตรงนี้เราตรงนี้ตรงนี้พันเจ็ดร้อยชุด ตรงนู้นอีกหกร้อยฮะ
โอเคครับผม
ต้องแบ่งไปตรงนู้นมันเป็นตำบลอีกสองตำบลต้องต้องต้องแบ่งไป
ช่วงบ่ายโมง
ฮะช่วงบ่ายโมงนะครับแต่ภาพตรงนี้น่าจะเก็บตรงนี้ให้เสร็จนะฮะก็กราบขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ทำข่าววันนี้ก็ ถือว่าโชคดีท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับคนในพื้นที่ท่านนายก ธัญมนศรีผ่าน ก็ก็ให้ความร่วมมือผมขอท่านไปให้จัดสถานที่ท่านก็โอเคทันทีท่านมนัสก็มาทั้งที่แบบเป็นพระอยู่นะท่านรอง ท่านประธานมูลนิธิ Miracle of Life
ครับ
ครับ
ภาคภูมิใจอ่ะและเป็นไปตามกฎระเบียบเป๊ะเลย
ฮะ
อยู่ห่างกันครับ
หากตอนนี้เป็นห่วงครับเพราะว่า
ทางสังคมชัดเจนใส่หน้ากากนะ
เนื่องจากว่าเราต้องรักษาระยะห่างแม้ถึงว่าบ้านเรามันจะเป็นศูนย์อยู่ก็จริงนะฮะแต่มันก็ต้องอันตรายมันกาดกาดตกไม่ได้ คือกาดกาดเราตกไม่ได้นะฮะมันมันจะต้องตั้งกาดให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องรักษาระยะห่างประชาชนต้องมามีแบบมีแมสทุกคนไม่มีเราแจกให้เราเตรียมพร้อมไม่หมดแล้วประชาชนที่ตกหล่นที่ไม่มีคูปองผมให้ทางเทศบาลเนี่ยไปสแกนหาผู้ที่ยากไร้ตัวจริงมาพันเจ็ดร้อย แล้วยังมีตกหล่นอีกสามสี่ร้อยผมก็มีของ standby ไว้ข้างหน้า มีข้าวมีน้ำมีข้าวสารอาหารแห้งเป็นชุดเล็ก ไม่ให้เสียความรู้สึก
ครับ
ไม่ให้เสียใจ
ครับ
ไม่ให้เสียใจฮะ
ครับ
ก็เลยก็ภาพออกมาดีวันนี้มีความสุขครับ วันนี้
เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดปีนี้
เป็นวันเกิดที่ดีที่สุด
อนุญาตอวยพรเลยใช่ไหม
ได้ครับ
สุขสันต์วันเกิดครับคุณหยองลูกหยีครับ